สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทปฏิบัติการวิชา Animal Products อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้เช่นเคยเราออกมาถ่ายทำนอกสถานที่นะครับจะได้เปลี่ยนบรรยากาศดูบ้างนะครับ วันนี้เราเข้าครัวจริงๆนะครับ เราจะได้รู้ว่าการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากปศุสัตว์ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับสำหรับวันนี้เราก็ยังจะคงคอนเซปต์เดิมนะครับ รายวิชาของเราเป็นรายวิชาที่มีการบูรณาการสำหรับงานวิจัย งานการเรียนการสอน บริการวิชาการแก่ชุมชน รวมไปถึงกิจกรรมเสริมหลักสูตรด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะทำผลิตภัณฑ์ง่ายๆ และผมมั่นใจว่าหลายต่อหลายคนชอบทานมากเมนูนี้ แล้วบางคนบอกว่าโอ้ไปทานที่ไหนก็ไม่ค่อยประทับใจ หรือไปทานที่ไหนก็บางร้านบางที่ประทับใจแต่ไม่รู้ว่าเขาทำยากง่ายแค่ไหน วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำนะครับสำหรับวันนี้เราจะทำเมนูหมูกรอบนะครับ ซึ่งเป็นเมนูง่ายๆที่เราสามารถทำได้ที่บ้านครับ ครับสำหรับเมนูหมูกรอบวันนี้นะครับไม่ได้มาคนเดียวเราไม่ได้ทำคนเดียวด้วย เพราะว่าจริงๆทำเป็นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามีลูกศิษย์คนหนึ่งอยากจะทำเป็นมากนะบอกว่าอยากทำมากเพราะว่าเป็นคนชอบทานหมูกรอบ วันนี้ก็เลยให้เจ้าตัวเข้ามาเรียนเองเลยนะครับ เพราะว่าถ้าให้ครูทำให้ทาน เดี๋ยวจะไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรบ้าง มาเลยค่ะน้องทรายมาเลยครับ โอเค มาแล้ว
ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องทรายได้ยินข่าวว่าชอบกินหมูกรอบ
ชอบมากเลยค่ะ
ชอบมากแล้วทานได้ไหมคะ ดัดฟันขนาดนี้
ก็จะ
จะพยายาม
ยอมทานยอมทานเลยค่ะ
ยอมทานเมื่อก่อนเนาะอ้าวก็วันนี้ครูจะพาทำแบบง่ายๆ แล้วอร่อยด้วยนะฮะหมูกรอบอันนี้เป็นสูตรของเราเองนะฮะเนื่องจากว่าเป็นงานวิจัยของรุ่นพี่นะครับที่เป็นการวิจัยในการเรียนการสอนของรายวิชา Animal Products นะครับแล้วเราก็เอามาบรรจุไว้ในหลักสูตรให้รุ่นน้องได้เรียนรู้กันนะครับวันนี้หมูกรอบเดี๋ยวก่อนที่จะลงมือทำน้องสายเตรียมอะไรแล้วบ้างอันแรกเลยที่เราจะแนะนำคือ 3 ชั้นถูกไหมฮะ 3 ชั้นนะ3ชั้นจริงๆแนะนำให้เป็นสันหลังนะฮะเป็นส่วนของ 3 ชั้นพื้นท้องนะครับพยายามหลีกเลี่ยงในช่วงของราวนมนะครับเพราะว่าราวนมเนี่ยมันจะนิ่มมากมันจะเหลวเวลาเราทอดจะไม่ค่อยน่าทานเท่าไหร่แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ใช้ได้หมดนั่นแหละนะครับ3ชั้นเรียบร้อยเราหั่นเป็นเส้นไว้เลยนะครับวันนี้เราหั่นเป็นเส้นไว้เลยเพราะว่าเราจะไม่ทำเหมือนที่อื่นเนาะไม่ทำแผ่นใหญ่เหมือนที่อื่นเราหั่นเล็กๆพอทานนะครับ ตัววัตถุดิบตัวอื่นนะฮะเป็นเครื่องปรุงที่เราจะใช้วันนี้มีอะไรบ้างมีเกลือ แนะนำน้องทรายก่อน อันนี้เกลือโซเดียมไนไตรท์นะครับโซเดียมไนไตรท์ก็จะทำให้สีของหมูกรอบเราสวย ให้รสชาติเค็มด้วยนะครับตัวต่อมาคือฟอสเฟตจะคงสภาพของผลิตภัณฑ์ นะครับตัวนี้เป็นเกลือแกงนะครับเกลือแกงบ้านเรานี่แหละวันนี้ครูใช้ดอกเกลือนะครับให้ใช้ดอกเกลือเพราะว่าดอกเกลือจะให้รสชาติเค็มหวานนะเค็มแล้วก็ออกหวานๆนิดนึง เราเพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลทรายขาวนะครับน้ำตาลทรายขาวแล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย
อ่าผงนัว
ผงนัวค่ะที่บ้านน้องทรายเรียกผงนัว
ใช่ค่ะ
โอ้ตายแล้วคุณบ้านอยู่ที่ไหนคะ
เมืองกาญค่ะ
เมืองกาญค่ะโอ้เมืองกาญนี่หมูกรอบดังหรือเปล่า
ก็ดังอยู่นะคะ
ก็ดังอยู่นะฮะไม่เป็นไรโอ้โห
อร่อยด้วยค่ะ
วันหลังต้องลองไปชิมที่เมืองกาญมาคุณไม่เคยไปเมืองกาญ
อืมต้องลองค่ะ
ต้องลอง นะโอเคโมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือผงชูรสนะครับที่เขาเรียกกันทั่วๆไปว่าสารอูมามินะฮะเป็นตัวกระตุ้นรสชาตินะครับ แต่ละอย่างมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันนะครับเกลือทั้ง3ชนิดนะฮะ1 2 3ทั้ง3ชนิดให้รสชาติเค็มแต่ว่าเกลือแต่ละอย่างก็จะมีรสชาติต่างกันออกไปนะครับโดยเฉพาะเกลือไนไตรท์เกลือโซเดียมไนไตรท์นะครับปัจจุบันน้องชายต้องระวังนิดนึง เวลาเราซื้อมาใช้เราต้องระวังนิดนึงเนื่องจากว่ากฎหมายบังคับนะฮะกฎหมายในเมืองไทยบังคับว่าระดับความเข้มข้นของเกลือไนไตรท์ต้องไม่เกิน 10% นะครับต้องไม่เกิน 10% อันนี้ของครูอยู่ที่ 6% เพราะฉะนั้นทานได้นะครับทานได้เหนือสิ่งอื่นใดหลายคนบอกว่าเกลือไนไตรท์สารประกอบไนไตรท์เป็นสารก่อมะเร็งเพราะฉะนั้นพวกเราต้องระมัดระวังในการทานด้วยนะแต่ว่าก็ถ้าเราไม่ทานประจำเนาะหลีกเลี่ยงการทานซ้ำๆหรือทานประจำก็จะถือว่า ปลอดภัยนะครับ ส่วนเกลือแกงบ้านเราทำไมเราต้องใช้ดอกเกลือดอกเกลือจะให้รสชาติเค็มไม่มากนะครับเค็มไม่มากเค็มกำลังพอดีเพราะถ้าเป็นเกลือฟอกหรือเกลือที่มันเป็นเกลือป่นขาวๆที่เราเห็นตามท้องตลาดทั่วไปพวกนั้นจะมีความเค็มมากกว่าเกลือธรรมดา2เท่านะครับแต่ว่าถามว่าถ้าเราหาดอกเกลือไม่ได้ใช้เกลือตัวนั้นก็ได้นะครับแต่ว่าต้องลดปริมาณลงเนาะวันนี้เราจะทำน้ำหมักนะครับเป็นน้ำหมักหมูกรอบนะฮะเพราะว่าหมูกรอบเราจะไม่กรอบอย่างเดียวเราต้องอร่อยด้วยนะครับเราต้องอร่อยด้วยวันนี้เราก็จะมีน้ำปริมาณ5ลิตรนะครับน้ำ5ลิตรในสัดส่วน5ลิตรใช้โซเดียมไนไตรท์อยู่ที่300กรัมนะครับฟอสเฟต300กรัมนะครับเกลือแกง250กรัมนะครับโมโนโซเดียมกลูตาเมตของเราผงชูรสอยู่ที่200นะฮะแล้วก็น้ำตาลทราย750นะครับอัตราส่วนเรามีเท่านี้เองส่วนผสมนะครับ
อร่อย
ที่เห็นตั้งอยู่ฝั่งโน้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นพอดีน้องทรายบอกว่าอยากได้ น้ำจิ้มด้วยนะครับเราก็เลยจะเตรียมน้ำจิ้มเป็นซอสพริกไทยดำนะครับเอาไว้จิ้มกับหมูกรอบนะครับอร่อยอร่อยเป็นเครื่องเคียงนะครับเดี๋ยว
น้ำจิ้ม
เราจะลงมือทำน้องทรายพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคพร้อมแล้วเราลุยเลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ได้เลยครับถ้างั้นเราเตรียมละลายสารละลายทั้งหมดก่อนเติมน้ำแล้วนะครับ <coughs> จริงๆน้ำนะครับ มันมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งเวลาเราละลายสารละลายพวกนี้มันจะละลายได้ดีขึ้นถ้าน้ำอยู่อุณหภูมิต่ำนะครับเพราะฉะนั้นครูอาจจะต้องวานน้องทรายหยิบน้ำแข็งมาใส่เนาะ
ได้เลยค่ะ
เอาถ้วยตักมาเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับสารเคมีแต่ละชนิดหรือสารปรุงแต่งแต่ละชนิดมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน อย่างเช่นวันนี้เราใช้เกลือ3ชนิดนะครับแล้วก็เราใช้น้ำตาลทรายขาวเราเลือกน้ำตาลทรายขาวเพราะว่าเราพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้นะฮะสีของผลิตภัณฑ์มันเพี้ยนหรือเปลี่ยนเป็นสีอื่นนะครับตัวโมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือผงชูรสนะครับก็จะมีคุณสมบัติในเรื่องของการช่วยลดกลิ่นคาวของผลิตภัณฑ์ด้วย นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของเขานะครับหลายคนอาจจะมองว่ากินผงชูรสระวังผมร่วงแต่จริงๆก็ไม่ได้มีงานวิจัยเชิงวิทยาศาสตร์ยืนยันนะครับได้แล้วมาเราใส่เลยนะครับ อีกสักถ้วยหนึ่งนะครับ อุณหภูมิน้ำนะครับจะต้องเย็นนะครับจะต้องเย็นจริงๆน้ำที่เราจะเอามาทำเราอาจจะแช่ตู้เย็นไว้ก่อนก็ได้นะครับใช้แช่ตู้เย็นไว้ก่อนแต่วันนี้บังเอิญว่าเราเข้าครัวของจริงตู้เย็นใหญ่ไม่มีนะครับเราก็เลยใช้น้ำแข็งละลายเอานะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเรียบร้อยละ ขอบคุณครับ วางตรงนั้นก็ได้น้องทรายมาลุยต่อเลยครับ ส่วนเครื่องปรุงที่เราจะเริ่มทำนะครับอันแรกเลยเราจะต้องละลายฟอสเฟตก่อน นะครับการละลายฟอสเฟตมีข้อกำหนดนะฮะมีข้อจำเป็นอย่างหนึ่งที่เราจะต้องรู้ สารประกอบฟอสเฟตเวลาโดนความเย็นหรือสารละลายตัวอื่นมันจะตกผลึกเพราะฉะนั้นน้องสายต้องระวังนะฮะการละลายจะต้องค่อยๆละลายนะครับแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะครับ คนไปเรื่อยจนกว่าจะใสนะคะให้มันละลายเป็นเรื่อยเพราะว่าถ้าเราเทลงไปทีเดียวเลยมันจะตกผลึกเป็นก้อนแข็งๆดังนั้นมันจะ โอ้มันกว่ามันจะละลายทีเนี้ยมันจะไม่ได้แล้วนะครับ โอเคพอได้ฟอสเฟตละลายฟอสเฟตเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นโซเดียมไนไตรท์นะครับก็ละลายลงไปเลยนะครับ คนจนกว่าจะใสกิ้งนะฮะให้ใสเหมือนหน้าคนทำไม่ใช่นะครับ ก็ละลายนะฮะลำดับต่อไป ก็เอาเกลือให้หมดก่อนละกันนะครับเอาเกลือให้หมดก่อน นะฮะแล้วก็ละลายเกลือแกง นะครับ เกลือแกงต้องละลายนานนิดนึงเพราะว่ามันเป็นเม็ดใหญ่เนาะแต่จริงๆเกลือแกงก็ไม่ได้ละลายยากนะครับก็ปกติ เกลือแกงเขาจะโดนเขาจะสัมผัสกับ พวกของเหลวหรือสารอะไรพวกนี้เขาจะละลายอยู่แล้วนะครับก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ถึงแม้เขาจะเม็ดใหญ่ก็ตามนะครับ ลำดับต่อไปก็เป็นน้ำตาลทรายนะครับน้ำตาลทรายขาว แต่จริงๆถ้าเป็นน้ำตาลทรายแดง สีของผลิตภัณฑ์เรามันจะเปลี่ยนนะครับเพราะว่าหมูกรอบเวลาเอาไปทอดนะครับ ถ้าเป็นน้ำตาลทรายแดงหมูกรอบเราจะกลายเป็นสีออกน้ำตาล <coughs> จะไม่สวยนะครับ แล้วก็ลำดับสุดท้าย น้องสายเรียกอะไรนะ
ผงนัวค่ะ
ผงนัว ภาษาเมืองกาญหรือเปล่า ภาษาเมืองกาญหรือว่าภาษาวัยรุ่น
ใช้ทั่วไปเลยค่ะ
ใช้ทั่วไปเลยนะครับ ผงชูรสนั่นเองนะครับก็ดับกลิ่นคาวนิดนึงวันนี้เราใช้ของสดเนาะเราใช้หมู3ชั้นซึ่งเป็นของสดนะครับแล้วก็อาจจะต้อง <coughs> ดับกลิ่นคาวนิดหน่อยนะครับ โอเคไหมครับ
ค่ะ
ได้แล้วใช่ไหมมาเดี๋ยวครูช่วยคนอีกนิดนึงแล้วกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้ให้น้องทรายไปเตรียมอุปกรณ์สำหรับการนวดนะครับเพราะว่าเราจะใช้นวดนะครับครูเอากระมังมาไว้ให้แล้วข้างล่างนะครับ
ได้
ใส่กระมังขึ้นมาเลย นะครับ ใส่ถุงมือด้วยนะครับก็สำหรับวิธีการนวดนะคะวิธีการนวดหมูกรอบนะคะเราจะต้องนวดจนกว่า น้ำที่เราใช้เป็นน้ำหมักตัวนี้นะครับเป็นสารละลายตัวนี้นวดจนกว่าจะเข้าเนื้อนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเทคนิคที่ย้ำแล้วย้ำอีกนะครับก็คือภาชนะที่ใช้ในการปรุงอาหารที่เป็นผลิตภัณฑ์ของสดนะครับควรจะใช้เป็นพลาสติกหรือไม่ก็เป็นแก้วนะครับเพราะว่าโลหะจะทำให้สีของผลิตภัณฑ์ไม่สวยนะครับสีมันจะเพี้ยน
อันนี้ใส่เลยไหมคะ
ใส่ได้เลยครับผม ทานหมดนี้โตเป็นสาวเลยค่ะวางไว้ตรงนู้นเลยข้างบนเลยมา ทีนี้เดี๋ยวครูตักใส่นะครับเพราะว่าถ้าใส่หมดนี่ นวดอีกประมาณสัก8วันก็ไม่น่าจะพอเนาะน่าจะไม่น่าจะแห้งนะครับ แล้วก็ใส่น้ำเข้าไป นะครับ เรียบร้อยต่อไปก็ถึงคิวนวดแล้วครับนวดเลยนวดจนกว่าน้ำจะแห้งนะครับ ถ้าน้ำไม่แห้งจะไม่อร่อยนะครับเพราะฉะนั้นก็ปล่อยให้น้องทรายนวดกันต่อไปนะครับ โอเคเป็นไงบ้างครับ โอ้คิดว่าได้แล้วนะฮะนวดออกมาเป็นสีชมพูเลยเห็นไหมครับสังเกตไหมครับว่าพอเรานวดไปได้สักพักหรือนวดได้ที่แล้วเนื้อจะออกมาเป็นออกอมชมพูนิดหน่อยนะครับทีนี้ถ้าได้แล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะทำการปรุงสุกก่อนนะครับแต่ว่าก่อนจะไปปรุงสุกเราจะ
คิดว่าได้แล้วค่ะ
มีอีกขั้นตอนหนึ่งคือเดี๋ยวน้องทรายเอาสามชั้นที่เรานวดแล้วมาวางบนจานเดี๋ยวเราจะทาน้ำส้มสายชู
อืม
นะครับนิดหน่อยอ่ะเอามาวางเลยครับเฉพาะเอาหนังมันเอาด้านหนังขึ้น นั่นแหละนะครับวันนี้จะกินกี่เส้น
สักสามเส้นก็พอ
สัก 3เส้น3 เส้นเอา2เส้นพอไหมครับเพราะว่าตู้อบเรามี
ก็เยอะอยู่เลย อ๋อ
3เส้นก็ได้อ่ะ3เส้นก็ได้เพื่อความอร่อยเอาเส้นเล็กๆละกัน นี่กะกินโตเป็นสาวเอา2เส้นพอไหมคะพอ2เส้นพอดีกว่าป่ะโอเค2เส้นก่อนนะครับแล้วเราก็เอาน้ำส้มสายชูนะครับทาบริเวณข้างบนนะครับบริเวณหนัง หลายๆคนบอกว่าอาจจะต้องเอาส้อมจิ้มแต่จริงๆไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็น โอเคเทนิดๆหน่อยๆแล้วก็ทานะครับ ทาหนังมันก่อนนะครับขออนุญาต สองเส้นเลย นิดเดียวนะครับแล้วก็ทาให้ทั่ว
ทำไมถึงทาเหรอคะ
จริงๆน้ำส้มสายชูจะทำให้หนังแห้งเร็วเวลาเราย่างแล้วหนังมันจะแห้งมันจะเซ็ตตัวแล้วมันจะแห้งพอมันแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะทำให้เวลาเราทอดหมูจะกรอบ
อ๋อ
นะครับเป็นเทคนิคเนาะแล้วก็ทาเสร็จเรียบร้อยแล้วจริงๆหลายท่านบอกว่าเมื่อทาเสร็จเรียบร้อยบางคนก็จะแล้วแต่เทคนิคนะ โอเคต่อไปเราจะมาเตรียมนะคะเป็นน้ำจิ้มหรือเป็นซอสสำหรับ เป็นเครื่องเคียงกับหมูกรอบของเราวันนี้นะครับเนื่องจากว่าเมื่อสักครู่นี้3ชั้นที่เราดองไว้ที่หมักไว้หรือที่เรากำลังย่างที่จะทำสุกเนี่ยมันจะเป็นการดองเกลือหรือมันจะเป็นการหมักกับน้ำเกลือนะครับดังนั้นมันจะออกรสชาติเค็มๆหน่อยทีนี้น้ำจิ้มหรือตัวซอสหรือซอสที่เอาไว้สำหรับจิ้มหรือเป็นเครื่องเคียงก็จะออกรสเปรี้ยวๆนิดนึงนะครับเรามาเตรียมง่ายมากอันนี้ทำง่ายๆเริ่มต้นจากเอาซอสมะเขือเทศนะครับที่เขามีขายตามท้องตลาดทั่วไปนี่แหละนะครับเอามาเลยครับผม เอาซอสมะเขือเทศมานะครับ ใส่สักประมาณครึ่งถุงเนาะ เอาสักประมาณครึ่งถุงนะครับวันนี้เราเตรียมแค่ พอครับพอครับโอเค โอเค ใส่ประมาณครึ่งถุง เอาไหมครับได้ละโอเค โอเค วางไว้ก่อนนะครับทีนี้เอาซอสพริกอีกครึ่งถุงส่วนผสมผสมกันถ้าเป็นซอสมะเขือเทศอย่างเดียวเลยนะคะก็จะ มันจะรสชาติมันจะยังไม่เปรี้ยวเท่าไหร่มันจะออกหวานมากเกินไปนะครับ นี่ซอสพริก ใส่อีกประมาณครึ่งนึง โอเค พอแล้วนะครับทีนี้เราคนให้เข้ากัน นะครับ คนทั้งสองส่วนให้เข้ากัน น้องทรายเป็นคนๆดีกว่านะครับ เดี๋ยวครูไปหยิบช้อนก่อน
อืม
ต่อไปที่เราจะใช้เราให้ความหวานนิดหน่อยนะครับด้วย น้ำตาลทรายนะครับครูเติมน้ำตาลทรายลงไปสัก4ช้อนโต๊ะนะครับ4ช้อนโต๊ะเพื่อให้ความหวานนะครับ มีความหวานแล้วเราต้องตัดความหวานกับความเปรี้ยวด้วยเกลือนะครับเราใส่เกลือป่นลงไปนิดนึงนะครับประมาณ1ช้อนชา นะครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน คนจนกว่าเกลือและน้ำตาลทรายจะละลายนะครับ ตอนนี้ เริ่มได้กลิ่นแล้วนะครับ ละลายยังเอ่ย
เริ่มแล้วค่ะอีกนิดนึง
ได้แล้ว <coughs> นะครับถ้าได้แล้วเราจะใส่ขั้นตอนสุดท้ายวัตถุดิบอันสุดท้ายของเรา พริกไทยดำเกล็ดนะครับคนให้เข้ากันเลยครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับพริกไทยดำใส่นิดเดียวพอนะครับ หรือน้องทรายชอบฉุน
ตอนนี้หอมพอดีละ
ๆอ๋อพอดีแล้วนะครับ ยังไม่เห็นความเป็นพริกไทยครูแอบ ฝืนใจน้องทรายนิดนึงครูเติมอีกนิดเดียวพอพอครับผมให้มันเห็นเกล็ดพริกไทยดำนิดนึง เรียบร้อยทีนี้ก็เหลือแต่ชิมรสชาติอย่างเดียว นะครับ น้องทรายตักขึ้นมานิดนึงเดี๋ยวครูชิมนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตชิม
เป็นไงคะ
ต้องให้น้องทรายชิม รสชาติเป็นไงครับ
หอมพริกไทยมากๆเลยค่ะ
หอมพริกไทย รสชาติกำลังดี
หวานๆเปรี้ยว
หวานๆเปรี้ยวๆรสชาติได้แล้วนะครับอันนี้คือน้ำจิ้มหรือซอสนะฮะสำหรับหมูกรอบของเรานั่นเองนะครับก็ได้ซอสเรียบร้อยแล้วต่อไปก็รอแค่หมูกรอบที่เรานะครับอบลมร้อนไว้นะครับหลังจากที่สุกแล้วเราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปคือการทอดเดี๋ยวเรา
ๆหมูกรอบ
ไปดูวิธีการทอดนะครับในลำดับต่อไปครับผม ได้เวลาแล้วจ้าน้องทรายได้เวลาแล้วเมื่อกี้เราตั้งทิ้งไว้30นาทีนะครับตอนนี้เราได้แล้วล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาเอาออกนะเพื่อที่เราจะเอาไปทอดนะครับตอนนี้หมูกรอบเราก็จะเริ่มสุกนะครับโอ้สีสวยมากจ้ะน้องทราย สวยกำลังดีเลยนะครับสวยกำลังดีเลยนะครับ แล้วก็ ปึ๊บ หอมไหม
หอมมากเลยค่ะ
จริงๆตอนนี้สุกแล้วนะครับแต่ว่าเราอยากได้ความเป็นหมูกรอบเนาะดังนั้นเราก็จะต้องเอาไปทอดอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ครูขออนุญาตได้ไหมพอดีชิ้นมันใหญ่มากเดี๋ยวเราใส่หม้อไม่ได้นะฮะเดี๋ยวครูขออนุญาตตัดครึ่งตัดครึ่งหนึ่งนะครับเราตัดออกครึ่งหนึ่งเวลาทอดจะได้ง่าย
อืม
ๆสีสวยมากนะครับแสดงว่าคนนวดเก่งนะครับ เมื่อกี้ต้องใส่นวดนานไหม
ก็นานอยู่พอสมควรค่ะ
ก็นานอยู่พอสมควรเพราะว่ากลัวไม่สวยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จริงๆอันนี้คือทำทานเองนะฮะทำทานเองนี่คือไซส์ใหญ่มากนะหนามากนะครับจริงๆจะมีแบบเนี้ยถ้าสมมติแบบนี้คือเรา นวดไม่เข้านะครับ จะลักษณะแบบนี้ป่ะเราไป ทอดกันดีกว่าโอเคนะครับป่ะไปทอดเร็ว
ได้ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงที่เตาแล้วนะคะรอแค่น้ำมันเดือดเท่านั้นค่ะ
โอเคเราได้แล้วนะครับอันนี้เป็นหมูกรอบน่าทานมากเลยน้องทราย แสดงว่าฝีมือดีนะครับดูอย่างไรว่าฝีมือเราดีแค่ไหนดูที่สีเห็นไหมครับสีออกเป็นสีชมพู
สีสวยมากเลยค่ะ
ถูกมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวเรามาลองชิมนะครับใครไม่ได้ชิมไม่รู้แหละแต่เราสองคนต้องได้ชิม
ต้องได้ชิมค่ะ
นะครับลองดูนะครับ โอ้โห้เสียง
โอ
ความกรอบมาแล้วนะครับ อันนี้กรอบหรือเหนียววะเนี่ย นี่ ขออนุญาตนะครับ มาแล้ว สวยงาม น้องทรายจะชิมเลยไหมครับ
ค่ะ
งั้นวันน้องทรายหยิบส้อม
ได้ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านมาชิมหมูกรอบฝีมือน้องทรายวันนี้นะครับ อร่อยอร่อยนะครับบอกได้เลยที่สำคัญกว่านั้นคือ เข้ากันกับน้ำจิ้มมากนะครับมาเรา
นี่ค่ะ
ไม่รู้ล่ะ
เราต้องชิมก่อน
เราต้องชิมก่อนครูเอาชิ้นใหญ่สุด ชิมก่อนนะครับ รสชาติ อร่อยมาก
อร่อยมากเลยค่ะกลมกล่อมด้วย
แสดงว่าคนนวดเก่งนะครับถูกไหม ถ้างั้นขอชิมกับซอสนะครับ โอ้ยกรอบมาก อร่อยจริงๆ ฟันแทบร่วง อร่อยจริงๆครับผม อันนี้ต้องยกความดีความชอบให้น้องทรายนะครับเพราะว่าเป็นคนนวด นะครับ อร่อยจริงๆ ก็สำหรับการทำหมูกรอบอย่างที่บอกนะครับที่ผ่านมาไม่ได้ยากอย่างที่คิดอาจจะใช้เวลานิดหน่อยนะครับแต่ว่าออกมาแล้วได้แบบนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ก็สำหรับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากถึงทุกคนเช่นเคยนะครับ สำหรับบทปฏิบัติการวิชา Animal Product นะครับเรียนไม่ยากอย่างที่เราคิดนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมกับน้องทรายขออนุญาตไปหาข้าวสวยร้อนๆทานคู่กับหมูกรอบของเราก่อนนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมหรืออยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 032594037 สำหรับวันนี้ผมและน้องทรายไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะแอบไปกินหลังบ้านก่อนนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายโชคดีครับทุกคน มากินต่อครับ สุดยอด